ข้อมือดีมากข้อมือจะพลิ้วมากสังเกตนะฮะสังเกตข้อมือ โอ้โหเป็นไงเป็นไง นี่ข้อมือดี สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับช่อง Wake Up Shut Up ขี้เกียจออกกำลังกายโว้ย สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับ ชื่อใหม่เจ้าใหม่ไปละครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้อง สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับ Work Out Shut Up รายการที่ชื่อไทยว่าขี้เกียจออกกำลังกายโว้ยนะใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายก็วันนี้ผมจะพามา Work out นะฮะหรือการออกกำลังกายแบบขี้เกียจขี้เกียจแต่มันทำให้คุณอาจจะสุขภาพดีขึ้นมาบ้างนะคุณไม่ได้หุ่นนายแบบกับเราคุณอาจจะเป็นหมูที่แข็งแรงคุณอาจจะได้ร่างกายที่สุขภาพแข็งแรงนิดๆหน่อยๆดีกว่านอนอยู่บ้านฮะระวังการที่นอนอยู่บ้านเป็นแผลกดทับ อันนั้นผมว่าไม่ work อย่างน้อยออกกำลังกายเล็กๆเนาะวันนี้พาไปดูกิจกรรมหนึ่งที่กำลังฮิตเป็นอย่างมากนะครับอันนั้นก็คือ Battle Loop นะฮะหรือการทะเลาะกับเชือกตามมาเลยครับ อันนี้กำลัง action อยู่ว่า นี่ครับอันนี้คือ Battle Loop นะครับเด็กก็เล่นได้นะเด็กตัวนิดเดียวก็ยังเล่นนะครับ ไหนเล่นให้ดูหน่อยดิหนู โอ้โหพ่อหน้าตาดีเนี่ยลูกใครวะ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูการเล่น Battle Loop นะครับว่าเขาเล่นกันยังไงก็ไปติดตามในคลิปของ EP แรกของเราเลยไป ช่องของเรานะครับก็จะนำสาระการออกกำลังกายแบบง่ายๆใช้ได้จริง ทำให้คุณร่างกายแค่แข็งแรง ไม่ได้ออกกำลังกายให้คุณ perfect หรือคุณเป็นนายแบบเป็นอะไรทั้งสิ้นผมจะเอาการออกกำลังกายที่ใช้ได้ในชีวิตจริงอุปกรณ์ที่ไม่ยากมากที่มีในท้องตลาดนะฮะมาให้ท่านทุกคนได้ชมก็วันนี้พามา ทำกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่ากำลังนิยมมากเลยนะฮะตอนนี้เขาเรียกว่า Battle Loop นะฮะ ตัวนี้ก็คือเชือกด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับ Battle Loop เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ง่ายแล้วก็ทำได้จริงเป็นการ cardio ที่ดีที่สุดนะฮะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อด้านบนและแกนกลางนะฮะทำให้ร่างกายของคุณสามารถ ใช้งานได้อย่างดีในการใช้ชีวิตปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นการฝึกครั้งนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำท่า basic ง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวผมสาธิตเองเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีแขกรับเชิญนะนัดแขกรับเชิญไว้แล้วแขกรับเชิญไม่มานะวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับท่าที่หนึ่ง ก็นี่นะครับนี่คือลักษณะของเชือกที่เรียกว่า Battle Loop นะฮะ Battle Loop เนี่ยเป็นเชือกที่มีขนาดใหญ่นะครับน้ำหนักข้างหนึ่งก็ตกประมาณ10กิโลนะฮะรวมกัน2ข้างประมาณ20กิโลนะหรือบางเส้นก็หนักข้างละ5กิโลรวมกันก็เป็น10กิโลนะฮะซึ่งเชือกที่มีน้ำหนักขนาดนี้นะเมื่อเรานำมาสะบัดนะฮะจะทำให้เราได้ฝึกกล้ามเนื้อด้านบนแล้วก็แกนกลางของลำตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการออกกำลังกายที่ดีเยี่ยมมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาสาธิตท่าที่1ง่ายๆก่อนนะครับท่าที่1เรียกว่า wave นะฮะ wave เนี่ยเราเริ่มจากการยืน ตัวตรงนิดนึงนะฮะแล้วใช้มือสองข้างในการสะบัดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับสะบัดขึ้นนี่เรียกว่า wave นะฮะนี่คือ wave ถ้า wave เนี่ยเราจะใช้ ต้นแขนนะฮะแล้วก็เราจะหนีบหัวไหล่แล้วก็ต้นแขนด้านบนไว้นะฮะก็คือใช้ forearm ตรงนี้นะครับเพื่อสะบัดอย่างนี้นะสะบัดแบบนี้นะครับ20วินาทีนับยังไงครับนับแบบรอดอเลยครับ 1,001 1,002 1,003 1,004 1,005 1,006 1,007 1,008 1,009 1,010 1,001 1,002 1,003 1,004
1,500 1,600 1,700 1,800 1,900 1,010
แบบนี้นะครับ20วินาที แล้วเราก็พักเหนื่อยนะครับทานน้ำอะไรให้เรียบร้อยประมาณ30วินาทีแล้วให้เรามาเล่นต่ออย่างนี้ประมาณ3เซตนะครับไม่ยากนะฮะอันนี้ท่าที่1นะฮะเราไปท่าที่2นะครับเรียกว่า double wave นะฮะหรือเป็นท่าสะบัดแขนคู่นะครับ เหมือนเดิมนะฮะให้เรายืนตรงนะครับแต่ท่านี้จะเพิ่มเลเวลมานิดนึงคือต้องย่อตัวลงไปนะฮะเหมือนจะนั่งเก้าอี้นะครับและหนีบแกนหนีบตรงระหว่างแขนไว้ที่แกนกลางลำตัวครับแล้วสะบัด เราจะสะบัดที่ปลายแขนนะครับ เราจะใช้หัวไหล่ให้น้อยที่สุดนะครับท่านี้ ประมาณนี้ครับ ก็ทำไป20วินาทีเหมือนกันนะฮะมากกว่านี้ก็เหนื่อยฮะเดี๋ยวตายก่อนนะฮะเพราะว่าขี้เกียจออกกำลังกายก็เอาแค่20วิพอนะฮะอย่าเยอะถ้าเยอะกว่านี้อาจจะหายใจไม่ทันได้นะครับครับนี่คือท่าที่2นะผ่านไป วันนี้จะมาทำให้ดู แค่3ท่าก่อนนะเพราะว่าเหนื่อยแล้วเพราะว่ามันขี้เกียจออกกำลังกายไง เพราะฉะนั้นใครที่ขี้เกียจออกกำลังกายดูคลิปเราแล้วก็ไปทำแบบนี้ได้ง่ายๆฮะโอเคท่าต่อไปนะครับเป็นการ double wave แต่ว่าเราขึ้นลงด้วยนะครับแบบเหมือนเราขึ้นลิฟต์ครับ ดูนะครับแล้วก็ย่อครับแล้วขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ ก็ทำ20วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ วันหนึ่งคุณก็จะได้สุขภาพที่ดีออกมาได้นะฮะอันนี้คือการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับกับขี้เกียจออกกำลังกายโว้ย EP 2 ไปแล้วครับสวัสดีครับ ชาตินะฮะ น้องแปะนะฮะโอ้โห ข้อมือดีมากข้อมือจะพิ้วมากสังเกตนะฮะสังเกตข้อมือ โอ้โหเป็นไงเป็นไง นี่ข้อมือดีฮะคนนี้ นะฮะใครที่สนใจก็มาติดต่อน้องแปะนะฮะคนนี้น้องแปะทีอะไรนะลืมที80นะครับ เคยลงไฟขับด้วยไปต่อยมาตอนนั้นโอ้โห เป็นไงครับนี่ครับ ใครที่ขี้เกียจนะแค่ท่านี้พอแล้วฮะไม่ต้องเล่นอย่างอื่นโอ้โห ตายแล้วครับอย่าดมอย่าลมอย่าหม่องมาอย่าดมอย่าลมอย่าหม่อง <laughs> ใช้ได้ครับ
โคตรเหนื่อย
สุดยอดครับสุดยอด